มาครับวันนี้เราก็
ที่มัน ที่มันตั้ง
ถึงรอบการ
ก็คือ
ดูแล service จากคูโบต้าแล้วครับวันนี้เขาก็มา service ถึงบ้านเลยนะครับ
คือ เขาตั้งรอบมาแบบว่าแค่พอดีก็พวกความ
บริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ
พวกนี้ครับแต่ว่าถ้ามันสูงไปผมก็ลดให้ได้อยู่ แต่ถ้าลดหลายกว่านี้ปุ๊บพวกไดพวกนี้มันไม่ชาร์จ ครับเวลามันชาร์จไฟมันไม่สม่ำเสมอ
อ๋อก็คือถ้า
บางทีหม้อแบตเตอรี่เราเสื่อม
ถ้ารอบต่ำกว่านี้
ครับ รอบต่ำกว่านี้ปุ๊บแบตเตอรี่เรา ไดมันจะไม่ชาร์จ คือไม่ชาร์จเข้าหม้อนะแบบ ปกติมันเต็มร้อย
อือฮึ
นะครับมันก็จะเหลือห้าสิบสี่สิบนี่ นะครับถ้าเราไปลดรอบลงอีก ครับเวลาเรายกหางยกอะไรอย่างงี้นะเนาะ ครับรอบรถก็ตกหล่นลงไปอีก นะครับจากปกติมันจะเร่ง
อืม
ขึ้นปกติแต่ที่นี่ยกขึ้นปุ๊บ เครื่องมันก็โหลดลงเครื่องโหลดลงปุ๊บแต่หางยกปกติ ครับ
ถอนถอนลงนี้มันจะนิดนึงนะพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเวลาสตาร์ทตอนเช้ามันไอ้นี่เกินไปผมว่า เดี๋ยวหาของทำหน่อย
โดนตุ๊กตาพอดีนะ
มันโดนตุ๊กตา ครับเอาไว้นี่ก่อน
ไม่ได้พี่
ได้เลย
ไม่ได้ครับ
ที่ตุ๊กตา
ใช่ที่ที่ ยังไม่ถึง
ไม่ถึง
โอ้ไม่ถึง ลำบากแค่เนาะ อยากสวยเราต้องลำบากเนี่ย
มันอาจจะมีไอ้แล้วเกาะเนาะแบบเป็น เหมือนที่เกาะหน้าต่างอ่ะ
ใช่ครับ
เออ
ไม่แม่ อ่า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  โอเคพี่ลอง เอา
เดี๋ยวลองต่ำลง
เอาแล้วกันมามาเอา โอเคพอดีได้แล้วพี่
โอ้เหลือห้าสิบหกชั่วโมงครับครับอันนี้ชั่วโมงมันก็ถึงแล้วเนาะ
ใช่
ครับวันนี้พี่เปลี่ยนถ่ายนะ
ใช่ครับก็มาก็คือให้เปลี่ยนถ่ายเลย
ครับ ครับก็คือห้าสิบชั่วโมงแรกนะครับก็คือเป็นทำความเป็นการทำความสะอาดของเครื่องยนต์ก่อน เนาะเอาเศษเหล็กเศษกาวที่เขาประกอบจากโรงงานมานะออกก่อน
ครับ
นะครับ อ่าที่นี่เดี๋ยวผมถ่ายน้ำมันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะแนะนำเกี่ยวกับตัวรถเพิ่มเติมเนาะ
ได้ครับได้ได้
ขนส่งเข้ามาเขาแนะนำเลยพี่
ก็แนะนำ
ก็คือเบื้องต้นเนาะ
นะครับเบื้องต้นนั่นแหละครับการใช้งานเบื้องต้น
ครับเบื้องต้นการใช้งานก่อน
ครับ
ครับแต่ที่นี่เดี๋ยวผมแนะนำเกี่ยวกับพวกไฟเตือนแสงเตือนไฟเตือนไฟโชว์พวกนี้ นะครับการดูแลรักษาเพิ่มเติมให้
อ่า เป็นการเปลี่ยนถ่าย รอบแรก
รอบแรกนี่ต้องเท่าไหร่ถึงเปลี่ยนไทย
ตอนห้าสิบชั่วโมงใช่ไหมห้าสิบชั่วโมง
ครับห้าสิบชั่วโมง
อ๋อ
แล้วก็รอบต่อไปก็จะเป็น
สี่ร้อยชั่วโมง
สี่ร้อยชั่วโมงแล้วก็ทุกๆสี่ร้อย
อืม
เดี๋ยวพี่เซ็นเอกสารให้ผมนิดนึงครับ
นะครับ
เป็น
ขออนุญาตก่อนนะครับเช็ครถทุกรอบครับ
เอกสารขออนุญาต
นี่ครับเจ้าหน้าที่จากคูโบต้า มาถึงบ้านนะครับ
บริการถึงบ้านครับ
ไปหลายบ้านไหมครับพี่วันนี้
วันนี้นะหลับ
ไว้ที่
ไปที่อยู่ครับ
หลายที่
ทีนี้ ผมว่าจะเข้าบ้านพี่ก่อนตอนบ่าย
ก็
ตอนเช้า เพราะว่า ผมออกไปนู้นไปเมืองสอง
อืมก็พอดีทางนู้นโทรมาว่าเข้ามาบ่ายโมงนะผมก็เลยไปทำธุระผมก่อน
แต่ที่นี่ ครับ ครับ
บอกเป็นช่วงบ่ายได้พี่เหรอช่วงบ่ายกับช่วงบ่ายครับ
หนึ่งล็อกครับ เอ้ยแจ้งค่าใช้จ่ายผิด
อันนี้นะครับพี่ อันนี้จะมันจะเป็นเซ็ตห้าสิบชั่วโมงเนาะมันจะมีเปลี่ยนก็คือน้ำมันเครื่องกับกรองน้ำมันเครื่องเนาะ
ครับ ครับ
สองอย่างนี้ราคาเต็มมันอยู่ที่แปดร้อยสิบบาทเนาะ
ครับ
อันนี้เรามีส่วนลดให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะเหลือหกร้อยสี่สิบแปดบาทเนาะ
ครับ ครับผม
จะเป็นราคานี้นะครับ
ครับ
แล้วนี่พอเปลี่ยนถ่ายเสร็จปุ๊บผมจะมีใบเสร็จมาให้ด้วยเนาะ
ครับ
ไว้พี่คิดตามอะไรด้วยเนาะ
ครับ
ครับพี่แอนครับผม
ชั่วโมงชั่วโมงนับยังไงนับนับสตาร์ทเครื่องเหรอหรือว่าไง
ใช่นับตั้งแต่เริ่มสตาร์ทเครื่อง
มันมีบอกใช่ไหม
มันมีบอกอยู่มีหน้าปัดของมันบอก
อ๋อ
ว่ากี่ชั่วโมง
อ๋อ
แต่ว่าชั่วโมงรถกับชั่วโมงของเราไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่
อันนี้
ชั่วโมงรถอ่ะมันมันที่ตัวรถมันนับอ่ะ มันไม่เท่าชั่วโมงเราใช่ไหม
แบบไหนนะครับ
ไอของเขาคือไอเนี่ยหนึ่งหนึ่งรอบนาฬิกาก็คือหนึ่งชั่วโมงไงเนาะ
ครับ
แต่ไอรถเนี่ย
อันนี้หกใช่ใช่มันนับเร็วกว่า
มันนับเร็วกว่าใช่ไหม อ่านับ นับเร็วกว่า ของเราหกสิบนาที
ไอ้ตัวนี้ใช่ครับ มันนับเป็นหกสิบ
อืม
พวกนี้เนาะหรือดูง่ายๆก็ ไอ้หลังจุดเราไม่ต้องมานับเรานับแค่ข้างหน้าพอ
ข้างหน้า
ครับเรานับแค่ตัวหน้าพอ ใช่ไหมหนู
พี่แอนโทรมา
ว่านะ
เดี๋ยวพี่แอนเดี๋ยวให้พี่แอนโทรกลับ
อะไร รถยาเลยวันนี้
ครับเดี๋ยวเรา ปล่อยให้ช่างเขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ ก็ดูแล service ครับ ให้ตรงการใช้งานนะครับ มันก็จะอายุการใช้งานมันก็จะ อยู่กับเรานานครับ